ศาลรัฐธรรมนูญกำหนดให้วันพรุ่งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ถูกร้องนายถวิลเปลี่ยนศรีเลขาธิการสมช.พลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีอดีตเลขาธิการสมช.และนายไพบูลย์นิติตะวันสวสรรหาในฐานะผู้ยื่นคำร้องเข้าให้ถ้อยคำต่อองค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในฐานะพยานของคดีจากที่ก่อนหน้านี้ศาลได้กำหนดให้ยื่นถ้อยคำยืนยันข้อเท็จจริงหรือความเห็นเป็นหนังสือเอกสารตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนที่ผ่านมา โดยกระบวนการพิจารณาในวันพรุ่งนี้หากไม่มีพยานเข้าให้ถ้อยคำต่อศาลหรือไม่ยื่นบันทึกถ้อยคำถือว่าไม่ติดใจซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่านางสาวยิ่งลักษณ์จะเข้าให้ถ้อยคำต่อศาลด้วยตนเองหรือไม่ แต่ได้จัดส่งเอกสารคำชี้แจงถึงศาลรัฐธรรมนูญแล้วขณะที่นายถวิลและนายไพบูลย์ตอบรับที่จะมาให้การด้วยตัวเอง
ถ้ายังจะ เดินหน้าไปอย่างเหมือน
สำหรับข้อต่อสู้ของรักษาการนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ถูกร้องที่ได้ส่งคำชี้แจงต่อศาลอ้างถึงการโยกย้ายว่าดำเนินการตามที่กฎหมายบัญญัติตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน และยืนยันต่อกรอบอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญที่ไม่มีอำนาจวินิจฉัยเนื่องจากความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตั้งแต่ประกาศยุบสภา แม้สัปดาห์ที่ผ่านมาจะมีการเผยแพร่แนวคำถามของศาลที่ส่งถึงพลตำรวจเอกวิเชียรและถูกตั้งข้อสังเกตจากฝ่ายที่เห็นต่างว่าเป็นคำถามที่ไม่เกี่ยวข้องต่อข้อกฎหมาย แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันถึงที่มาของการเผยแพร่เอกสารดังกล่าวซึ่งก็ยังไม่มีการยืนยันจากพลตำรวจเอกวิเชียรเช่นกันว่าจะมาชี้แจงด้วยหรือไม่
เพราะเราเตือนแล้วเตือน
ขณะที่นายไพบูลย์ฝ่ายผู้ร้อง
เราแยกออกได้นะตรงไหนช่วยชาวนานั้นเราหักให้นะแต่ส่วนที่ไม่ว่าถ้า
ยืนยันจะไปชี้แจงเหตุยื่นคำร้องคดีนี้ด้วยตัวเอง พร้อมย้ำกรอบอำนาจพิจารณาวินิจฉัยของศาล
ขนาดที่รัฐบาลควบคุมได้ก็ลองไปพิจารณา
เนื่องจากนางสาวยิ่งลักษณ์
อาจจะลดลงสักครึ่งหนึ่งนะ
ยังคงมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดิน
ก็จำกัดเฉพาะเกษตรกรรายย่อย
และแม้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะนัดพยานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคำร้อง ให้ยื่นข้อเท็จจริงและให้ถ้อยคำต่อศาลด้วยตนเองแต่สิ่งที่น่าสนใจในการวินิจฉัยครั้งนี้ มีบรรทัดฐานหลักจากคำตัดสินของศาลปกครองสูงสุด ที่ชี้ว่าการโยกย้ายนายถวิลเป็นการใช้ดุลยพินิจโดยมิชอบ และมีคำสั่งให้คืนตำแหน่งเลขาธิการสมช.ตามเดิม ทำให้คำตัดสินที่จะเกิดขึ้นถูกวิเคราะห์เชื่อมโยงต่อสถานะของนายกรัฐมนตรี ที่อาจเข้าข่ายการกระทำต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 182 วงเล็บ 7 ซึ่งจะมีผลทำให้คณะรัฐมนตรีต้องพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะตามมาตามรัฐธรรมนูญมาตรา 180 วงเล็บ 1 จากการประเมินถึงกรอบเวลาคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยคดีหลังจากที่มีการไต่สวนภายในสัปดาห์นี้
เติมฉบับที่
เนื่องจากกำหนดการที่ศาลรัฐธรรมนูญ
พุทธ
จะจัดสัมมนาสื่อมวลชนประจำปี 2557 ระหว่างวันที่ 7 ถึง 9 พฤษภาคมนี้ที่จังหวัดกระบี่ได้ถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดจากเดิมที่หลายฝ่ายคาดการณ์กันว่าจะมีคำวินิจฉัยในช่วงกลางเดือนนี้ ซึ่งอาจจะนำไปสู่ภาวะสุญญากาศทางการเมืองขณะที่มวลชนทั้งฝ่ายที่สนับสนุนและต่อต้านรัฐบาลเตรียมพร้อมที่จะนัดชุมนุมครั้งใหญ่หลังจากที่มีคำวินิจฉัยบนจุดมุ่งหมายให้เกิดจุดเปลี่ยนตามเป้าหมายทางการเมืองที่แต่ละฝ่ายต้องการ แสนยากรสิงห์วีรธรรมไทย PBS รายงาน